หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบสาม กองทัพสหรัฐนั้นเคยใช้ระบบถ่ายภาพทางอากาศติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเวียดกงโดยว่าพวกเวียดกงนั้นมักขุดรูดำดินอยู่ภาพถ่ายทางอากาศต่อพื้นที่ต้องสงสัยว่ามีพวกเวียดกงมาซุ่มอยู่หากภาพที่ถ่ายวันนั้นมีข้อแตกต่างจากภาพที่ถ่ายเมื่อวันก่อนแม้แต่ต้นไม้ถูกโค่นลงเพียงต้นเดียวดินถูกขุดเป็นร่องเป็นคูสหรัฐจะสั่งเครื่องบินทำการทิ้งระเบิดปูพรมใส่บริเวณนั้นทันทีทั้งนี้อาศัยสาเหตุจากที่ว่าภูมิประเทศบริเวณนั้นถูกดัดแปลงซึ่งต้องเป็นฝีมือการกระทำของมนุษย์แน่หรือแม้แต่บริเวณที่เป็นป่าทึบพวกเวียดกงสามารถเข้าไปหลบซ่อนรอดพ้นจากการตรวจการทางอากาศสหรัฐจะใช้สารเคมีโปรยลงบริเวณนั้นให้ต้นไม้แห้งตายจนสามารถมองเห็นพื้นดินได้หรือแม้แต่เส้นทางเคลื่อนย้ายที่ยานพาหนะต้องวิ่งผ่านไปมาประจำสองข้างทางที่รกด้วยป่าไม้พุ่มไม้หรือที่กำบังใดก็ตามที่พวกซุ่มโจมตีสามารถใช้ประโยชน์ได้สหรัฐจะใช้แทรกเตอร์ไถถางเกรดพื้นที่สองข้างทางนั้นจนโล่งสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนให้ห่างออกไปจากสองข้างทางข้างละอย่างน้อยห้าร้อยเมตรถึง หนึ่งพัน เมตรนี่คือบางตัวอย่างบางวิธีที่กองทัพสหรัฐพยายามที่จะเอาชนะฝ่ายคอมมิวนิสต์ในลาวแต่แล้วสหรัฐก็ต้องแพ้ตามที่รู้ๆกันอยู่ เกือบหกทุ่มคืนนั้นที่จ่าดาวเหนือถูกคนที่เป็นเวรปลุกให้ตื่นขึ้นมาเมื่อมีเสียงวิทยุเรียกจากบก.ที่สถานทูต นอสตาจากฮันนี่เปลี่ยน เสียงเรียกนั้นดังอยู่สองสามครั้งจ่าดาวเหนือจึงตอบกลับไป จากนอสตาเปลี่ยน โอเคนอสตาขอโทษด้วยนะที่รบกวนเวลาพักผ่อนทีแรกนึกว่าจะติดต่อไม่ได้ซะแล้วสิกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ความจริงแล้วจ่าดาวเหนือรู้ดีว่าพันเอกนอร์แมนแกล้งพูดสัพยอกเสียมากกว่าพอรู้อยู่เต็มอกว่าคืนนี้พวกเขาต้องรอวิทยุจากบก.เกี่ยวกับเป้าหมายดังนั้นเป็นธรรมดาอยู่ดีที่ต้องขึ้นสายอากาศยาวสูงรอไว้เมื่อรู้ว่าถูกสัพยอกมาก็เลยแก้เกมกลับ กำลัง make love นะฮันนี่เปลี่ยนโอเคดีมากเพื่อผมด้วยนะ เรื่องเครื่องบินโจมตีโอเคอีกไม่เกินสิบนาทีคงไปถึงเมื่อไปถึงแล้วคุณติดต่อรายละเอียดกันเองโอเคไหมโอเคครับเรื่องนั้นไม่มีปัญหาแล้วรหัสเครื่องบินล่ะเปลี่ยนโอเคนอสตานักบินรหัส Blue Sky หนึ่งถึงสี่ เปลี่ยนครับขอบคุณ Blue Sky หนึ่งถึงสี่ รวมสี่เครื่องเปลี่ยนโอเคถูกต้องงั้นคืนนี้เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันพรุ่งนี้ค่ำค่อยพบกันครับขอบคุณครับ จ่าดาวเหนือไม่คิดที่จะปลุกคนอื่นให้ตื่นขึ้นมาแต่อย่างใดเพราะเชื่อว่าเมื่อเครื่องบินมาถึงเขาคงตื่นเองสายตาเหลียวไปดูทางทิศที่กำหนดเป็นเป้าหมายมาบัดนี้ไม่เห็นแสงตะเกียงเหลืออยู่เลย ชาติเข้าเวรตั้งแต่เมื่อไหร่ชั่วโมงกว่าแล้วครับพี่แสงไฟมันหมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะก่อนผมเข้าเวรครับ จ่าดาวเหนือไม่ตอบหรือถามอะไรอีกเพราะคิดว่าไม่มีประโยชน์จึงหันไปปลุกเมเจอร์โรเจอร์เพราะรายละเอียดเกี่ยวกับที่ตั้งเป้าหมายอยู่ที่แกคนที่ถูกปลุกขึ้นมาเมื่อรู้เรื่องก็ตอบโอเคทันที เสียงเครื่องบินแว่วมาทันทีตามเวลาที่พันเอกนอร์แมนบอกเอาไว้คิดเหมือนกันว่าเขาสามารถกะเวลาได้แม่นยำดีจริงๆเสียงที่ได้ยินถ้าเดาไม่ผิดมันน่าจะเป็นเสียงทียี่สิบแปด ไอ้มงอีกแล้วโถ่เอ้ยเวรกรรม จ่าดาวเหนือหมายถึงนักบินที่เป็นทหารลาวมงสำหรับเครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ออกปฏิบัติการมักใช้ทหารม้งวังเป่าเป็นนักบินความจริงพวกนี้ค่อนข้างจะเก่งสำหรับการบินที่ได้รับการฝึกสอนมาจากสหรัฐโดยตรงแต่มันไม่ค่อยสบายใจเอาเสียเลยเพราะมีบ่อยครั้งเหลือเกินที่ทำการโจมตีผิดพลาด ดูเหมือนมงพวกนี้จะเก่งแต่เรื่องการบินธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าให้บินโจมตีที่ต้องการความประณีตเพื่อความแม่นยำนั้นไม่ค่อยจะได้เรื่องไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทางบก.จึงจัดนักบินมงพวกนี้มาให้หรือจะคิดว่าเครื่องบินราคาถูกหากเกิดพลาดพลั้งจะได้ไม่สูญเสียมากหรือว่าเป้าหมายเป็นเป้าหมายที่ไม่สำคัญการโจมตีครั้งนี้จึงเป็นเพียงการโจมตีตามแผนอำพรางเท่านั้นแต่ก็ช่างเถอะนะจ่าดาวเหนือคิดอยู่ว่าอะไรก็ได้สำหรับพวกเขาการที่ต้องพิถีพิถันนั้นเนื่องจากความสำคัญของเป้าหมายของภารกิจที่พวกตนต้องไปทำนั่นต่างหาก ที ยี่สิบแปดใช่ไหมนอสตาคงใช่นะเมเจอร์ไก่มงพวกนั้นแหละที่เป็นนักบินเมเจอร์ติดต่อเองก็แล้วกันรหัสมัน Blue Sky Blue Cheers จ่าดาวเหนือแกล้งแปลงคำด่าของอเมริกันให้ใกล้เคียงกับรหัสมงนักบินด้วยความหัวเสียไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการนอนพักฟังเสียงเครื่องบินเข้ามาแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเมเจอร์โรเจอร์แต่ตามลำพังซึ่งเมเจอร์ทั้งสองคนก็ไม่ได้ว่าอะไรทั้งๆที่รู้อยู่ว่าเกมนี้มันจะเป็นอย่างไรแต่ก็พยายามประคองให้เกมมันเรียบร้อยให้ได้ กระทั่งเครื่องใกล้เข้ามาไม่มีแสงสัญญาณไฟจากตัวเครื่องเพื่อป้องกันการตรวจจากทางพื้นดิน แซมสันจาก Blue Sky เปลี่ยน นักบินมงเรียกลงมาด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษแบบมงที่ฟังแล้วทะแม่งหูชะมัดนักบินเรียกมาหลายครั้งแต่ทางภาคพื้นแกล้งไม่ตอบพันตรีโรเจอร์เปิดเครื่องแจ้งที่อยู่อัตโนมัติไว้แล้วถึงอย่างไรมันก็ต้องบินมาตรงทิศอยู่ดีถ้ามันไม่มาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะไปไหน แซมสันจาก Blue Sky เปลี่ยน นักบินมงเรียกลงมาอีกพันตรีโรเจอร์เห็นแล้วว่าใกล้เข้ามามากจึงไม่อยากจะให้เสียงาน จากแซมสันเปลี่ยนเฮ้แซมสันผมเรียกไปตั้งนานแล้วทำไมคุณเพิ่งตอบล่ะเชียสหลับอยู่เว้ย คนตอบด่าไปในวิทยุด้วยความหมั่นไส้ โอเคแซมสันเป้าหมายอยู่ไหนบอกมาเลยผมกำลังมัน นั่นคือสำนวนความขี้คุยของมันที่ติดมาจากสายเลือดชนิดที่เรียกว่าผู้สืบสันดานได้เลย มึงอย่าคุยมากมึงอย่าคุยเดี๋ยวถ้ามึงเจอแซมเจ็ดแล้วมึงจะร้องหาแซมสันไอ้เปรต พันตรีโรเจอร์ด่าไปทางวิทยุอีกซึ่งมาถึงตอนนี้นักบินลำที่บินนำหมู่บินเลยแนวตรงดิ่งจากหัวไปไกลแล้วคนที่อยู่ทางภาคพื้นหัวเราะที่เห็นความเดือดาของนักบินในเมื่อมันก็รู้อยู่แล้วว่าพวกทางพื้นดินนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหนถ้ามันดูสัญญาณจากจอเรดาร์พิเศษที่รับสัญญาณจากพวกทางพื้นดินได้พันตรีโรเจอร์เตรียมที่จะแก้เผ็ดไอ้นักบินมงคนแรกทันทีไอ้นี่ต้องแกล้งเสียให้เข็ด เครื่องบินที่เดิมสร้างมาสำหรับเป็นเครื่องบินฝึกเรานำมาแก้ไขดัดแปลงหรือเพิ่มเติมอุปกรณ์เพียงเล็กน้อยจนสามารถเป็นเครื่องบินโจมตีได้ ที ยี่สิบแปด หรือที่ลาวเรียกว่าเตซาวแปดจำนวนสี่เครื่องบินเรียงลำดับกันมาด้วยระยะต่อที่ห่างพอสมควรคงจะกลัวชนกันเองกลางอากาศนั่นแหละจึงต้องบินให้ห่างกันเข้าไว้ จ่าดาวเหนือนอนเพ่งตามองไปบนท้องฟ้าแม้จะมองเห็นตัวเครื่องไม่ชัดเจนแต่บางครั้งประกายไฟที่ออกจากท้ายเครื่องยนต์ก็พอจะช่วยให้จับจุดที่อยู่ของเครื่องได้ ลำแรกบินผ่านไปยังไม่คิดที่จะวกกลับมาต้องบินให้เลยไกลออกไปทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ลำที่ตามหลังมาได้ตั้งตัวทันจนกระทั่งได้ระยะที่พอสมควรนักบินลำนำหมู่คงจะสั่งการให้ลำต่อไปตามไปทางขวาเตรียมที่จะบินเป็นวงเครื่องที่สอง สาม สี่ตามมาห่างด้วยระยะที่ห่างกว่า หนึ่งพัน เมตร มันจะเอายังไงของมันนะเมเจอร์ จ่าดาวเหนือถามพันตรีโรเจอร์เพราะรำคาญในความยืดเยื้อของนักบินมงพวกนั้น ปล่อยมันไปก่อนเถอะนอสตาไงๆเราก็ไม่ได้หวังผลจากการโจมตีครั้งนี้นี่นาคอยระวังแต่ว่ามันจะเล่นกระบาลเราเท่านั้นก็พอก็คงงั้นแหละแต่ผมละอดเสียวกระบาลไม่ได้ทุกทีเสียว พันตรีโรเจอร์รอเสียงเรียกทางวิทยุที่จะเรียกลงมาแต่ก็ไม่เห็นเรียกสักทีก็ยังใจเย็นพอที่จะรอต่อไปกะว่ารอกระทั่งมันพร้อม แซมสันจากบลูสกายเปลี่ยน จากแซมสันเชียสมึงเป็นบลูสกายหมายเลขอะไรทำไมไม่บอกลงมาแล้วกูจะไปรู้ได้ไงมึงคนไหนที่เรียกมาไอ้เวร ทางพื้นดินด่าขึ้นไปอีกเพราะมันน่าด่าจริงๆ ขอโทษขอโทษขอโทษด้วยแซมสันผมลืมบอกไปจากบลูสกายหนึ่งเนี่ยโอเคมึงจะบินกันไปถึงไหนวะเนี่ยตอนนี้พวกศัตรูมันขุดบังเกอร์รอรับมึงเสร็จตั้งนานแล้วเมื่อไหร่มึงจะจัดการสักทีครับแซมสันขอทราบที่อยู่หน่อยสิเปลี่ยนที่อยู่ใครของแซมสันนั่นแหละโถ่ไอ้เปรตก็ที่เรดาร์เช็คพิกัดภาคพื้นในเครื่องมึงไม่มีหรือไงโอ้แซมสันผมลืมเปิดอะโอเคโอเคตอนนี้เปิดแล้วเปลี่ยนเอ้ามึงไม่ได้เปิดเครื่องตั้งแต่ทีแรกแล้วมึงมาถูกได้ไงวะผมมาตามเครื่องนำทิศอัตโนมัติอะทางหอควบคุมขอให้ทิศทางบินมา พันตรีโรเจอร์และคนอื่นๆที่อยู่ด้วยถึงกับส่ายหัวด้วยความเบื่อหน่ายต่อความช่วยของนักบิน เออดีนี่ถ้าทางหอควบคุมขอให้มึงบินไปไหนตอนไหนมึงก็ตามขอไปใช่ไหมสมมุติว่าขอให้มึงบินไปนู่นเวียดนามเหนือมึงก็ไปใช่ไหมเนี่ยไม่หรอกนะแซมสันแถวๆนี้ผมเคยบินมาบ่อย นักบินยังไม่วายที่จะคุยโวออกมาอีกตามนิสัยดั้งเดิมคนข้างล่างแม้จะหมั่นไส้แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี โอเคแซมสันตอนนี้เห็นสัญญาณที่อยู่ของคุณแล้วมีสัญญาณไฟสีเหลืองโชว์ให้เออนั่นแหละนั่นเป็นที่อยู่ของกูนะเว้ยไม่ใช่ที่อยู่ของศัตรูอย่าเสือกทิ้งระเบิดลงมาล่ะซ้ำอีกครั้งสัญญาณไฟนั่นเป็นที่อยู่ของกูไม่ใช่ของศัตรูทราบแล้วทวนคำสั่งด้วยเปลี่ยนครับทราบครับสัญญาณไฟคือที่อยู่ของแซมสันเปลี่ยนเออถูกต้องที่หมายจากจุดที่ตั้งของกูทิศทางสี่สิบองศาระยะ สองพันห้าร้อย เมตรครั้งแรกให้ใช้พลุสัญญาณทำแลนด์มาร์กก่อนโอเคไหมเปลี่ยน พันตรีโรเจอร์ไม่ไว้ใจฝีมือไอ้พวกนี้เอามากๆก็เลยให้นักบินใช้พลุสัญญาณทำการยิงลงสู่เป้าหมายก่อนแล้วจึงจะปรับการยิงให้ในครั้งต่อไป โอเคแซมสันคอย บลูสกายหนึ่งตอบลงมาเราเริ่มตีวงห่างออกไปเตรียมที่จะหาแนวทางการบินใหม่ในการเข้าหาเป้าหมายนักบินที่พอจะเป็นอยู่บ้างอ้อมออกทางด้านหลังแล้วตั้งแนวสี่สิบองศาหมายบินผ่านเหนือหัวพวกทางพื้นดินในขณะเดียวกันบลูสกายอีกสามเครื่องแยกตัวห่าง เออปลดเลยไม่ต้องคุยไอ้เวรเอาให้ลงให้ได้นะมึงถ้าไม่ลงกูจะด่ามึงให้แน่นอนแซมสันคอยดู รู้สึกว่านักบินม้งคนนั้นไม่ยอมลดเรื่องราคาคุยลงมาเลยด่าเท่าไหร่มันก็เฉยเหมือนไม่รู้สึก มันบินผ่านเหนือเป้าหมายออกไปไม่มากนักแล้วหักลำเก้าสิบองศาเตรียมที่จะไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งคราวนี้ใช้เวลาไม่นานการตั้งลำก็พร้อมบลูสกายหนึ่งลดความสูงลงมาอีกเล็กน้อยเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มแรงกว่าเดิมกระทั่งสิ่งที่ต้องการปรากฏขึ้น